จะไปแล้ว บ่ต้องยกแล้วแล้ว
อ๋อก็เสร็จ
บึงพี่น้อง เอามือนะฮะ
มะระ
หยิบมาละขม
มะระบัวลิ้นฟ้าจัง
อืม
มะระลิ้นฟ้า
มึงว่าบ่ใส่เอา
ที่มันตัวมันตัดผมตัว
มันสั่นแหละมันจะบอกกระจาย
อือหือ
ต้องใส่ว่าอะไร
ขมแห้ง
อิหยังขม
บ่ขม
ขมปีเลย
อะไรขม
อะไรขม
ลิ้นฟ้าไหม
คิดไปนั่งขอน้ำเนี่ยเดี๋ยวบอก
บกมีฟ้าบ่ขม
เนี่ย
ฮ้อน
น้ำเลย
บ่กินแล้วตำหุ่งตัดหมดเลย
อือหือ
ก็นัวแสบเลยเนาะ
กับตำหุ่งตัดมันตัวของผม
เก่ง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 
มันกรอบกรอบ
ไปไหนบ่
ขมป่าวะ
ครับ มันก็ตัด
แล้วจะเหยียบทำไม
บอกผมอยู่ข้างนี่ครับมันมาตัดหมดเลย
บึง พริกหยวกพี่น้อง
พริกเดี๋ยวมันจะเผ็ดไปปลายๆเด้อ
พริกหยวก
โอ้เผ็ดตรงโคนมัน
อืม
โอ้ย
ละ กินข้าวแล้ว
มาสั่นเนาะกินไป
ลูกค้ากินดิบได้กินดิบเลยแซ่บ
อือหือ
ตำหุ่ง
ไก่
แซ่บขนาด
ร้อย 37เลยไก่นี่
ฮะ
เอาลำลำ
ซิปมาไกล
ไม่หรอ
มันต้อง มันมากัน
กินกันเลย
น้องเขาเจ็บง่ามเลย
เอาหยัง
เป็นอย่างนี้
ผมจะว่า ไปลำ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 แซ่บหลาย
ลำล
ขมลำลำ
ผม
ลำลำ
ำลำลำลำ
เราบอกเล่าบ่แซ่บ
ขมลำลำ
บ่ว่าบ่เล่าไปไทย
พึ่งนกไส้ลาผมพี่น้อง ขมลำลำ
ผมลำลำผมไม่รวยดิ
ขมลำลำ เออบักเสียกินละ
มันมาคมนี่
ปากขึ้นแดงโอเค ตกใจหมด
กินอะไรปะก็ขม
มันเป็นยาตัวเสร็จ
หึ
มันเป็นยา
บอกเลย
ผมกินที่ห้องไหน ลองดิ
ไม่
ไม่
อีหยัง
ไม่เอา
แน่
ก็คือมันก็เนาะ
กินหยัง ขาจับจับ
ว่าแซ่บนะ
คมมันพี่น้องเลยมามากินน้ำกัน
ผมอยู่ข้างผมบ่
หมอเรากินมาหมด
มันถึงน้ำอันนี้มันผสมมา
อ่อนมากเลยเผ็ดป่ะ
ถึงน้ำจะมันนี่นะ
มันตัดหมดตัวมันคม
แต่ว่ากินเปรี้ยวๆอยู่ กูเก่งเก่งเก่งกินแล้วกลับ
มันเป็นกันนะ ตัวคมคมอยู่ อ่ะโอ้แต่แซวขนาดเลยมามามา
บอกผักหลายๆนะตำบักหุ่ง
เป็นจะแซ่บขนาดไอ้เขียดให้ขายบ่ออก
เขียดขายพวกออก
อันนี้บ่กินเขียดเลย
คือกันมัน เดี๋ยว
อีสานเรียกว่าตำถาดนะพี่น้องครับตำถาด
กินกินเลยลูกกินเลย
ดูนะตำถาด
เอา <laughs> เล่นฟ้าน้ำพอ กินข้าวด้วยได้ไหมอ่ะ รู้กินแต่ว่ากินข้าวเองนะ กินข้าวด้วย
ถ้าน่ามากินนะ โอ้ เผ็ดเผ็ดพี่น้อง
อันนี้เผ็ดเลยนี่แห้งกินไม่เผ็ดเลย
เผ็ดเผ็ดเผ็ดหลายออกดินฟ้า
บอก หนึ่งปลาแห้งกินไม่เผ็ด
ออกดินฟ้านี่แห้งกินทั้งเผ็ดเด้อ
มันเป็นยาห่อนไปไวดีเลยอ่ะ ออกลูกเราก็สิกินไม่แห้งนี่เนาะ
อืม
แก้ว
อืม แซ่บ
กระเทียม
ตะกี้พวกหมูเนาะเวลาตำส้มตำไหมใส่แต่กระเทียมไหม ยานั่นแล้วบอก
มา
แม่พี่หมูไหม
ข้าวปุ้นข้าวปุ้น
ยาย่ำไหม แล้ววะใส่แค่กลีบเดียวพอแล้ววะ
ข้าวปุ้น
กระเทียมนะ
อืมว่ามันดึงรสชาติแล้ววะ อือเลย
มันฉิว
อืม หนูบ่หูแล้วทำไมตะกี้
แซ่บแซ่บ
บ่เคยตำบักหุ่งใส่กระเทียมหลายดอกใส่น้อย
หนูใส่
ตำยังกับคันใส่กระเทียมลงไปมันจะได้กินกระเทียมมัน
อืม
ปีก
มันเผ็ดมันขึ้นไปเลย
อหย่างอีก
ไม่ไหวเหรอ
ฮะ
ยัง
เป็นหยัง
ไม่หรอ
ฮะ
กินข้าวเออเขาแล้ว เอ้า
เอา
นี่เป็นของเยอะ
มาลอยซื้อ อืม เป็น
น้ำลายไหล ไปดูคลิปแกล้งแม่ มาดู สดแป๊บเดียว ส้มตำแล้ว
พอนะครับไออิ่มแล้วบ่ ไออิ่มยัง
เสียงหัวเราะบัวบาน <laughs> ทุกคนรู้หมดเลย
ไออิ่มยังลูก พอแล้วไอ
เออตักของพี่
หาไม่ได้ไงไม่รู้
ไอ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 อะ
ไม่อยู่จะร้อนอยู่นะ
เอามาสอนไหมเนาะ
ใช่ ไม่รู้
เราจะมาลองกินนะ
ฝนตกบ่
นี่เด้เส้นมันต้องหาเส้นเด้พี่น้อง หาเส้น
อยู่ไต่นั่นวะเกี่ยวเฮา
ดูครับหาเส้นนะฮะ
กินน้ำเกียงด้วยแสบเนาะเป็นงานไม่มีไหมไหม
หลายคน
พอแล้ว ให้เอามาตา ไม่ผม
อีหยัง
บัวบานกินข้าวกับอะไร นี่ครับน้องบัวบาน
กินเขาก็ยังดุ
ฮ่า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 
เจ๊
เจ๊
ครับ
จะเป็นกูกัน เจะพาเลย
โอ้
ของมาพึ่ง
ของมือคือ
เอาไหมเอาไหม
มันต้องเอื่นก่อนเด้มันต้องเอื่นเขาก่อนเด้
หามู
เออ
ยิ้มเต็มเลย
เหมือนแบบส่งต่อจังหวะหัวเราะนะ
เอาฮ่า
ฮะ
คิดคิด
ครับ
ฮ่า
ทำการไม่เคยไฟกันเลย
ส่งสัญญาก่อน
อิ่มยัง
เอา
เขียดพ่อ เขียด สิงตาเขียด
กินหรือเปล่า
เขียดลูกเขียด
กินน้ำมัน
อืม ข้าข้อเนี้ย
กินบ่ได้กินบ่ได้มันบ่ได้
แม่แม่เอาให้
กินเลย
กินได้ค่าคอ
FC บอกน่ารัก บุกวงข้าวแล้ว คือ
พ่อนั่นแหละสอนในกินเขียดเด้อ
ทำมา
เขาไปทอดที่นึงหวะทอด มันแสบดีเนาะ
มันหยาบเลย
อืมมันแข็ง เดี๋ยวแม่เอา
มันน่าลาทอดอ่ะมันแสบขึ้นเด้
กินไปมันค่าข้อนะ
น้อยน้อย
มึงแม่เอาให้
น้อย ไม่ใช่
แสบบ่ลูก
น้ำ
ฮ่าฮ่าฮ่า สีหน้าแม่แล้ว
น้อย
ใจเย็นใจเย็น
คำดูคุณเทวดา
อร่อยบางมันกรอบเลย
ผู้ใดร้องเพลง ซิบบ่
โอเค
มัน
อีหยังมัน
อ๋อมันนิดหน่อยนะ กินมันดี
พอมันเอามันทอดอันนี้เนาะอันนี้เนาะ
น้อยเดียวของกินน้อยเดียวเป็นสัตว์
แซ่บ
กินแป้ง ขาเจ็บมันแข็ง
มันกินแป้งเหรอ
ห้องกินเขียดไปไหน เออ
แต่มันดี แต่มันดีจริงนะ
มันน่ะมันกรอบอยู่ ห่อกันยำกินเนาะ
จองมันเริ่มดีเลย
แซ่บบ่ลูก
มันหยาบ
แซ่บบ่
มันหยาบมันหยาบมันยำยำเลย
กรอบแล้ว พอยัง มันดังกรอบๆเนี่ยยัง
กินตำบักหุ่งกันพี่น้องมาเด้อกินตำบักหุ่งนำกัน ตำบักหุ่งของเมียมื้อนี้แซ่บอีหลี
อ่ะ
นี่
ถั่วอีหยังช้อนเต็มถ้วยอยู่
ลมมันเขามันก็เลยสิเนาะ เหยียบลมมันเขา
ตอนก็อันนี้เขาตั้งไว้ธรรมดาแม่
อืม
ทอดอีกทีหนึงแซ่บเลย
เอาจุ่มซื่อๆนะแล้วเอาขึ้นมา
อยากเขียนนะ
จุ่มนี่น้ำมันหอนๆเดี๋ยวแกไว้ที่จะกิน ผมอะ
เก็บกิน เก็บกินคือไก่
โอ้เสียเกลือเลยวะ หายแล้ว
Very good เลย
อย่าว่าสู้เถียงกันอีกเถอะ
มา
เอาเด้อพี่น้องมันสิเถียงกันเรื่องล้างจานอีกแล้ว
เขาย่อยเยอะนั่นคือ พอไป
ก็เขาอยู่ว่า
สำลัก
ปกติต้องเบิ้ลนะเนี่ย
ติดคอแล้วลูก
เยอะมีอาเลยไหม เลียนแบบพอเลย
ก็ไปตัดหญ้าไง
น้ำอิ่มละ
ไม่เจตนาให้แม่ล้างไหม
อะไร เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว สู้เถียงกันทั้งอีกเรื่องล้างจานนี่มันจบบ่สิ้นเทื่อเลยหั่น
จ้า
กินผัดวุ้นเส้นแน่เนาะ เสียดาย
เออมีความแอ้ทำเลย ของแท้เนาะ
สมมติ
ไม่เดินนะ
ใส่บาตรทอดเขียดหลวงพ่อหลวงพ่อก็สิดีใจเนาะ
พูดแล้ว
บ่
ใจเย็น
อืมถึกใจ
ตอนไหนเราก็
พัดเองอ่ะ
ฮะ
มันตาพัดเอง
อยู่ให้ตาหวานพร้อมเลย
มันใช้ไม่ได้ลูกหกหก เจอเลย เฮียเอามือเอามือ
ตอนนี้หนุ่มน้อยกินเขียดอยู่นะฮะ
อีเมลพะแนงมากินนะ
ฮะ
ในพะนิง
นี่คุณเข้ากันตัว
เขาออกโยจัก
มึงมากินเขียดว่าบ่บานวะ
เจ้าของอะไรพากินมัน
ฮะ
ได้เขียดตัวหนึ่งว่ายืนหย่ำกบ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 อยู่
ปากเลยนะบอก
ออก
วันพิสวันพิสวันพิสทะลุกินยั่วเนอะ
ฮะ
ตั้งชื่อช่องใหม่ทะลุกินยั่ว
เนี่ย
ทารกยิงอยู่เหรอ เออ
มามักมามัก
ขออีก
เนี่ยคอเนาะ
ใจเย็น
เอาไปให้ลูกก่อนแล้วอ่อนแล้ว
บอบอเอาอันนี้ออกก่อน แม่เอาอันนี้ออกก่อน
เร็วๆหิวแล้วเร็ว
แป้ง
ดูท่านั่งสิ FC บอก เอาน้ำมากินเนี่ย น้ำเนี่ย
เอาแก้วฝาเขา เอาช้อนนั่นลูกแบบ
เสียว่าให้ตั้งชื่อช่องใหม่นะครับเป็นช่อง ทารกกินยั่ว
ปากเขา ดีกัน บ้าเลย
มันทำไงไหม
เอออยาก
มันแบบลูก ฮะ
เขาแปลก
เบื่อรสชาติเล็กน้อยแล้วเนาะ
น้องบัวเก่งจังกินทุกอย่างใช่ครับผมว่านี่ถ้าโตไปเนี่ยเหมาะกับการจะเป็นไอ้ยูทูบเบอร์สายกินมากเลยครับ ต้องกินแสบกินนัวดีเลย
เขาดูส่งสีดี
แล้ว
ตอนสดน้ำไก่ไหมใช่ไหม น้ำต้มไก่ไหม ยายพากิน เขาต้มแล้วเขาไม่ต้องใส่พริกไหมเขาตักออก สด
เป็นเด็กบ้าน
แซ่บปะ
พอแล้ว เยอะแล้วมั้ง
แบบนี้นะ
ใจเย็น บอกโอ้รู้แล้วแม่รู้แม่เอาดำๆออกเฉย
เออ เอามาเอามาเอามา
ดำ
อืม
ที่เขาว่าดำๆนี่เขาบอกให้เอาออกนะ
อืมเขาได้กินเขาได้กินเขาเก่ง
ดำ เขาสิกินเอามา
ๆสอมจิ้มมะดาด
กินอย่างนี้น่าเลี้ยง <laughs> ใช่ครับ คือซื้อของกินมามันไม่น่าเสียดายเลยนะ เพราะว่าน้องเขากินได้หมดเลย ขอพวกของบอกของหวาน แตงถอกแตงไทยผลไม้ แก้วมังกรนี่ บัวบานนี่กินหมดเลยนะฮะ
บอกม่วง
<coughs> มะม่วงอะไรอย่างเงี้ยจับยัดจับยัดเลยนะ
กินเก่งคือพ่อใหญ่ของพ่อใหญ่ตรวจ สมัยนั้น
น้องเสกมีเมียแล้วดิ จริงเหรอ
เริ่มติดมีเมียแล้วครับ
เสก เวลามีเมียแล้วบ่
อ๋อเหลือ
ไอ้แสดงคนนี้ไปถ่ายคลิปไปหรือเปล่าเนี่ย ฮะ
อะไร
เอ็งไปถ่ายคลิปไปหรือเปล่า
ถ่ายคลิปเลย
เอ็งไปถ่ายคลิปเอ็งมีเมียเหรอ
พูดไปนะ
แล้วทำไมเขาถามอ่ะ
ไม่รู้
ฮะ
ไม่ถึงน้องถิ่นหรือเปล่า
อะไรเกี่ยวกับผม
ไปไหนมึงตัวคนเนาะ
อ้าว
ฮะ
เล็กไปแล้ว
ไม่หนัง
ไปแล้วพี่น้อง
มาคิงคองคิงคองอย่างคิงคอง
ฮะ
กินอีกลูกกิน
โอ้ยังไปหาเขาซื้อ
เอา เอาไม่เลยวะ
ยังไปหาเขาซื้อ
อ่อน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 เร็ว
พอแล้วตรงนั้นแหละ ปอเอาเสื่องเข้า พอแล้ว
มันยอมมัน
กินดีเนาะ
มันยอมมัน
เย้
เอาอีกเนี่ยเอาอีกเนี่ย
คือเป็นยังไง เมื่อพวกแม่เอาตัวอย่างกันดำๆกินไม่ได้ คือเป็นยังสัตว์สี
ผู้ใดบัวบานนะ
เฮ็ดถั่วเกียรติเอามาแลนใส่ได้ไหม
ของมักเขาเหรอวะ เกิดมาเป็น มาเขียดกินเขียด
มันคนไงกินสิมันก็ อยากแล้ว
ของแปลก
อืม
น้ำแบบดีเลยเนาะ
อืม
โอ้ยขาดังไป
ถ้านางเทกว่าท่ากินอีก
เอาช้อนเล็กได้ไหมลูก ตอนนี้มันหนักดีเนาะ
ผัดวุ้นเส้นไม่ได้ใส่กระเทียมกับสากอะไรเลย
เอียง
วุ้นเส้น
เป็นอย่าง
กระเทียมแล้วเปลือกกระเทียมเต็มเลย
แล้ว
กินไปมันค่าข้อ
อ๋อคาคอ
นึกถืออันนั้นมากกว่าไหนไหม ไอ้ตรงเงาะไหม มันหนักปวด
พวกนี้เมียคือตำหงแซ่บเลยวะ มีแผนหรือเปล่าอ่อน มีแผนหรือเปล่าคืนนี้
แบบนี้
ไม่มีใช่ไหมอ๋อ
พ่อใหญ่ไปของแน่นอนอยู่
นึกว่ามีแผนหรือเปล่า ปกติตำไม่อร่อยนะครับวันนี้ตำอร่อย
โอ้ มันขับกินดีเนาะ
อันเนื้อสิมาง่ายวะเนี่ยบ่ได้มาง่ายเนาะ
นะ
เนื้อ
เนื้อ
ลืมหยังหรือเปล่ามันก็ต้องมา เพราะนี่มันอาทิตย์เดียว
อยากมาเล่นหรือเปล่า
อันยังก็อ่ะ ปามเอิ้นหา ปามมาโอ้ยคิดถึงไอ้เหนือจ้างพี่เหนือ เขามีหมู่เล่นเนาะคือกัน
เลี้ยงมือ
เรียกขวัญมือ
ไปนั่งเป่ากล้วยกันยายได้ไป
ไปบ่ สามเตียงนอนเตียงไปกันเลย
ระวังหำแปดนะลูก
เสกก็เสกไปแล้วเสก
ตอนนี้ก็เหลือ คุณแม่นะฮะ
ก็บอกว่าอย่างวะต้องเจอแล้วสิ ยิ่งป้องเนี่ยยิ่งป้อง
กับ แม่บ้านนะครับ
ทำเลขก็ทำเลข
เดี๋ยวก่อนตัวไหน
หนึ่งสองสาม
สู่ต่อสู่ต่อบ่ลูกไอ้ยะ เออสี่แล้วสี่แล้วเอาไม่เขากินนะอ่อนเร็วๆแน่
เฮ้ยมันดีไหมนี่ลูก
มันแหกข้อเลย
เออ เออเอามาให้เขากินแน่
ถ้าเอาเตียงบดีกว่าไหม
เสื้อกับตัวนึงอายุหัน ให้น้อยๆให้หลาย
ตอนพาไปตลาดใหม่ๆเนาะ มอกับมากินเนาะ ไปห้องกินอะไรไหม แกมังกรมาสิ มัมมัมมัมกลางตลาด อุ้ยไปเหรอ ไอ้อย่างว่าชิปังชิปังนี่ไหม
เดี๋ยวแล้ว
นั่นเอายกยก ยก เรือบุญบ่มี
โอ้คนดีฉันมีแค่เธอคนเดียว
เรือบุญบ่มี
เจ็บอยู่นี่ หามนอนตื่นสวยเด้อ
โอเคครับผม นี่ก็เผ็ดเผ็ดมากเลยฮะกินส้มตำ ถาดนี้หมดแล้วนะครับ ขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชมอย่าลืมรับประทานอาหารเย็นกันด้วยนะคะ เจอกันบัวบานเข้านอนครับผมสวัสดีครับ
เกินรถเราเปิด